สวัสดีค่ะ ทักทายทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปเข้าครัวกับ Paulahway นะคะ ส่วนใหญ่อาหารที่ Paulahway จะทำทุกๆวันแล้วก็เป็นประจำเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้านะคะ วันนี้ค่ะมานำเสนอกันที่ออมเล็ตแฮมนะคะ กับไส้กรอกนะคะ ซึ่งไส้กรอกเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปตาม ไส้กรอกที่เราสามารถหาซื้อได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะของ Paulahway จะเป็นไส้กรอกที่เป็นไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วสมุนไพรก็จะมีรสเผ็ดนิดๆค่ะก็ออมเล็ตทำไม่ยากนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะ เป็นอาหารเช้าที่เน้นโปรตีนนะคะ ที่บ้านก็จะไม่ค่อยทานแป้ง ไม่ค่อยทานข้าวอะค่ะ ก็จะเน้นที่โปรตีนแล้วก็เส้นใยอาหารนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Paulahway ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำออมเล็ตแฮมแล้วก็ ไส้กรอกเดี๋ยวบอกก่อนไส้กรอกเนี่ยค่ะจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแล้วก็จะนำไส้กรอกเข้าไปไว้ในหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ระหว่างรอไส้กรอกสุกเราก็จะทอดไข่นะคะ มื้อนี้ทำง่ายๆนะคะทำตามวัตถุดิบที่มีในตู้เย็นไม่ได้มีเยอะอะไรนะคะ ก็เป็นอาหารเช้าที่เน้นโปรตีนแล้วก็มีคุณภาพนะคะ เดี๋ยวไปเข้าครัวกับ Paulahway กันค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะที่จะเป็น ออมเล็ตนะคะออมเล็ตก็จะมี ไข่นะคะไส้กรอกเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ แต่วันนี้ Paulahway ใช้ไส้กรอกที่เป็นแบบว่าไส้อั่วค่ะอยากจะแบบว่าได้รสชาติที่เป็นไทยๆแล้วก็เผ็ดๆนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นแฮมนะคะวันนี้ตื่นสายก็ทำอะไรง่ายๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไป ทอดนะคะไส้กรอกของเรานะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ค่ะก็ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะใช้ประมาณสัก แค่สัก150ก็พอเพราะว่าเราจะทอดไปเรื่อยๆแล้วก็ รอไข่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทอดไปสักประมาณ10นาทีไฟที่150องศานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดไข่กันค่ะก่อนที่เราจะไปทอดไข่นะคะทำอาหารกับ Paulahway ก็อาจจะแบบว่างงๆลืมๆไปบ้างนะคะเราก็จะเป็นออมเล็ตไข่คนเอาเป็นออมเล็ตไข่ที่จะใส่แฮมเข้าไปด้วยนะคะ เราจะทำที่ละ2ฟองนะคะก็คือต่อคนนะคะ แล้วก็แฮมก็คือคนละ1แผ่น จะ ไปตีไข่นะคะแล้วก็เอาแฮมไปทอดก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะ ไปสักนิดนึง คือจริงๆแล้ว <laughs> ถ้าดูหลายคลิปเอางี้ละกันเผื่อว่าเป็นคนที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่ได้ฟังใช่ไหมก็คือ ถ้าเป็นกระทะไร้น้ำมันเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยใส่น้ำมันแต่สำหรับ Paulahway อ่ะขอแค่มันไม่ติดกระทะก็เลยชอบที่จะใส่น้ำมันไปด้วยเล็กน้อยเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องไร้น้ำมัน ทีนี้เราอ่ะจะผัดแฮมก่อนให้สุกก่อนนะคะ ตอนนี้ทานอะไรก็คงจะต้องระวังอะนะพยายามทานของให้มันแบบว่าให้สุกๆก่อนนะคะ นี่พอดีกระทะยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาแฮมอีกแผ่นหนึ่งมาเลย สรุปว่านี่ก็คือทำไป2แผ่นเลยนะคะ ช่วงนี้พอดีว่าลูกยังไม่ได้เปิดเทอมใช่ไหมคะก็เลยตื่นสายได้แล้วก็ทำอะไรที่มันแบบว่ายุ่งยากได้เดี๋ยวจะมี ตั้งใจไว้นะว่าพอใกล้ๆจะเปิดเทอมโอ้ยนะเช้าๆยัง ตื่นสายนะวันเนี้ยก็เลยมั่วๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวใกล้ๆจะเปิดเทอมค่ะเดี๋ยวจะมีเมนูสำหรับแนะนำคุณแม่ไว้ว่าเอ๊ะทำเมนูไหนนะคะแล้วก็จะได้ใส่ตู้เย็นแล้วก็เช้ามาก็เวฟอะไรเงี้ยนะหรือว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายๆให้ลูกไปโรงเรียน ก็ทอด ให้แฮมอ่ะคือจริงๆแล้วใครก็เขาก็จะบอกว่าแฮมอ่ะมันคือถูกนึ่งมาแล้วให้สุกแล้วอะไรเงี้ยแต่ระยะเวลามันอ่ะเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันนานแค่ไหนอะไรยังไงอ่ะเราก็เอามาทำให้มันสุกๆอีกสักหน่อยนึงถ้าเกิดว่าจะเป็นกินแฮมเปล่าๆเนี่ย Paulahway ส่วนใหญ่ก็จะเอามานับกระทะนะ ให้มันโดนความร้อนอ่ะอย่างน้อยอ่ะก็เพื่อความสบายใจ แล้วก็เดี๋ยวจะทอด ออมเล็ตไข่ใช่ไหมคะ เราก็ มีไข่นะคะแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง ระวังนะคะถ้าใส่แบบนี้ต้องระวัง แล้วก็ตีไข่ ใส่ไข่ลงไปก่อน แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ เพราะเราอย่าได้ม้วน หนีไฟหนีไฟใส่แฮมลงไปนะคะ แล้วก็ม้วนนะคะ เราก็กระดกอะไรไม่เป็นเราก็ใช้พริกเอานะคะ เนี่ยค่ะกระทะจะร้อนๆแล้วก็เราจะยกกระทะให้แบบว่าหนีไฟนิดนึงอะค่ะเพื่อเขาจะได้แบบว่าขึ้นรูปผิวๆข้างนอกข้างในอะก็จะยังเยิ้มๆอยู่ <laughs> เนี่ยค่ะข้างในก็จะยังเยิ้มๆสักหน่อย อาจจะใช้วิธีพลิกเอาอึ๊บ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะพอละนะคะ มันจะวุ่นวายสักนิดนึงตรงที่แบบว่าต้องขยับกล้องมาด้วยนะ ปกติเนี่ยก็จะแบบว่าพลิกมาเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองทำอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูตั้งแต่ตอกไข่เลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เอามือลองหน่อยก็ดี จะได้แบบว่าไม่หกพรวดลงไปอะค่ะ เปิดแก๊สนะคะพอดีที่บ้านเนี่ยแก๊สมันไม่ค่อยดีก็ใช้ปืนยิงเอานะ บางทีเราก็แบบประหยัดนะยังไม่เปลี่ยนอะไรใหม่ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะคะ คือส่วนใหญ่อะถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ค่อยติดหรอกแต่ใส่อะมันก็ดีกว่าไง นิดเดียวทางนู้นไส้กรอกสุกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเอาน้ำมันออก นะคะให้แบบน้ำมันแค่พอติดกระทะ พอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ยกขึ้นหรือถ้ายังไงอะค่ะก็ปิดแก๊สไปเลยก็ได้ นะคะแล้วก็ใส่ แฮม แล้วก็ตลบ ไปด้านใดด้านหนึ่งอะค่ะที่เราอะถนัด นะคะแม้ว่าเราจะแบบว่ากระดกกระทะแบบคือเวลาที่เราไปดูในคลิปอะเขาก็จะเก่งใช่ไหมล่ะ เขาก็จะแบบว่าอะไรนะกระดกกระดกแบบพลิกกระทะเราก็ใช้อาศัยแบบว่า ไม่ให้ไข่มันสุกมาก เราก็พลิกเอาพลิกไปมาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ด้านหนึ่งมันอาจจะไม่สวยแต่มันจะมีด้านหนึ่งที่แบบว่าเรียบร้อยอะนะ ก็ลองกิ้งๆดูนะคะ โอเคแล้วแหละ โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่จาน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็โอเคอยู่เนาะ แล้วก็เสิร์ฟไส้กรอกไป เดี๋ยวพอเราจะกินแต่ไส้กรอก นะคะ แล้วก็ มีผักนิดนึง พอดีที่บ้านวันนี้ก็ผักหมดนะคะ เหลือแต่ผักสลัดสีเขียวๆเนี่ยแหละค่ะ ก็ใช้แค่ผักสลัดสีเขียวๆเนี่ยแหละนะคะ เสิร์ฟไปนะคะ แล้วก็ พอดีทำน้ำสลัดเอาไว้นะ น้ำสลัดเนี่ย Paulahway ก็ทำเองนะคะ จะเป็นไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็เอาไปกวนให้มันสุกๆหน่อย จะทำคล้ายๆกับฮาเลดันซอสอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เนย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาหารเช้า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ